รถคันหนึ่งคุณผู้ชมถ้าแบบบอกวิ่งเยอะๆเยอะๆเลย
ค่ะ
อ่ะให้ให้กี่แสนกิโล
กำลังจะบอกว่าสักแสนโลก็ถือว่าเยอะแล้วพี่บ๊อบ
แสนโลนี่เอาปีหนึ่งถ้าวิ่งปีหนึ่งเยอะนะ
อืม
วิ่งห้าปีคุณให้กี่แสนโล
ห้าแสนโลอ่ะ
ห้าแสนโลเต็มที่คุณผู้ชมครับรถคันนี้วิ่งไปกลับระหว่างโลกกับดวงจันทร์ได้เกือบสองรอบแล้วนะครับ
ค่ะ
คันนี้ขับไปกี่โลแล้วนะลุง
ล้านห้าแสน
ล้านห้าแสนรถปีไหนครับเนี่ย
หนึ่งแสน
หนึ่งแปดโอ้โหสุดยอดโลแล้วนะ
ปีหนึ่งแปดครับปีนี้ปีสองสามครับ
โอ้โห ค่ะ
ห้าปี
ห้าปีเอง
ให้ห้าแสนเขาวิ่งไปล้านห้า
ค่ะ โหเขาวิ่งไปไหนอะพี่บ๊อบ
วิ่ง ห้าแสนนี่เยอะแล้วนะ
ค่ะ
นี่เขาวิ่งไปล้านห้า
เอาความจริงนะไม่ใช่บอกวิ่งไปดวงจันทร์อีกนะ
เขาวิ่งไปดวงจันทร์จริงๆ
โอ้โหวิ่งอะไรไกลขนาด
คือระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์เนี่ยอยู่ประมาณสัก สามแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเกือบเกือบสี่แสนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่ารถคันนี้วิ่งไปกับดวงจันทร์เกือบสองรอบแล้ว
โอ้โห
วิ่งจากโลกไปดวงจันทร์แล้วกลับมาอันนั้นคือการเปรียบเทียบนะครับ
ค่ะ
แต่นี่เป็นเสียงที่บอกว่าอ๋อวิ่งไปแสนห้าเนี่ยคือเสียงของเออวิ่งไปล้านห้าเนี่ยคือลุงเจ้าของรถกระบะคันนี้ครับบอกว่าวิ่งมาตั้งแต่ปีหนึ่งแปดออกรถมาวิ่งไปแล้วล้านห้าแสนกิโลอันนี้เรื่องจริงโอ้โหไม่น่าเชื่อครับจนกระทั่งปีนี้เนี่ยปีสองสามจะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับเลขไมล์ที่เห็นอยู่ที่เราวงวงวงไว้เนี่ยมันไปไม่ถึงครับเลขไมล์มันไปสุดอยู่ที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วคนคันนี้ก็วิ่งไปสุดตรงนี้จริงๆแล้วมันก็ยังใช้งานต่อฮะเขาบอกว่าเอามาให้ช่างซ่อมช่วยดูสุดท้ายช่างซ่อมเนี่ยแหละครับถึงกับถ่ายคลิปเอาไว้เลยไม่เคยเห็นจริงๆแล้วไปโพสต์ในโลกโซเชียล TikTok นะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยครับสุดเกินลุง
โอ้โห
แฮชแท็กโตโยต้า
สุดจริง
แฮชแท็กไฮลักซ์แฮชแท็กรีโวแฮชแท็กตู้ทึบคันนี้สุดจริงๆ
ค่ะ อืม
คลิปนี้พอเผยแพร่ไปคนก็สงสัยเอ้า
ค่ะ
เลขไมล์มัน เก้า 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 พัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันไปถึงล้านห้า
ค่ะ
อ้าวมันมีนะครับมีที่มาที่ไปลุงเจ้าของรถขับรถตู้แช่ของครับส่งของวิ่งลงใต้อยู่ตลอดเวลาตีขึ้นมากรุงเทพวิ่งกลับไปใต้วันหนึ่งเขาวิ่งแบบนี้ทุกวัน
อืม
วิ่งมารับของทุกวันและได้นอนวันละสองชั่วโมงครับรถคันนี้ก็เข้าซ่อมเกือบทุกเดือนเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีจุดที่ชำรุดเสียหายเนี่ยแหละครับเพราะมันใช้นานหนักเหลือเกินมีคนสงสัยล้านห้าจริงหรือเปล่าลุงบอกว่าจริงเพราะไอ้เลขไมล์ที่มันอยู่
ค่ะ อืม
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือประมาณหนึ่งล้านเนี่ยตอนนั้นไปเช็คระยะแล้วมันก็หยุดอยู่แค่นั้นแหละแล้วเขาบอกเขาเช็คระยะทุกๆ
ค่ะ
สองหมื่น กิโลเมตรขับมาเป็นประจำอ่ะเขาใช้งานแบบนี้ทุกวันแบบไม่มีวันหยุดน่ะเขารู้เลยว่าเมื่อไหร่เข้าเช็คระยะเมื่อไหร่เข้าเช็คระยะเขาบอกว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เข้าเช็คระยะนับมาสามสิบวันเข้าทีนึงสามสิบวันเข้าทีนึงรวมมาถึงระยะตอนนี้ก็ล้านห้าแสนกิโลไม่ขาดครับ
โอ้ โห
อันนี้เขาเรียกว่าสุดจริงๆลุงคนนี้
ยอมใจคุณลุงจริงล้านห้าแสนกิโล
คือถ้าเราเปรียบเทียบโลกไปดวงจันทร์เนี่ยก็อาจจะบอกว่าไปกลับสองรอบแต่ว่าถ้าเอาแบบเราเห็นภาพนะวิ่งรอบโลกแล้วกันนะรอบโลกโลกหนึ่งโลกของเราเนี่ยวิ่งถ้ารอบโลกเนี่ยสี่หมื่นกิโลครับถ้าวิ่งรอบโลกก็สามสิบเจ็ดรอบครึ่ง
อืม ค่ะ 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 ค่
จะสามสิบแปดรอบอยู่แล้ว โอ้ สุดยอดจริงๆ